แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นอุโบสถเนาะอุโบสถก็เป็นอุโบสถหลังใหญ่เนาะก็มีการเฉลิมฉลองไปแล้วเนาะตอนนี้ก็เป็นศาลาศาลาก็ศาลาหลังใหญ่เนาะก็มีการเฉลิมฉลองณปีนี้แล้ว แล้วต่อไปจะเฉลิมฉลองอะไรอีกล่ะคุณโยมเนาะเพราะฉะนั้นนะถ้าขาดนะไม่ได้มาร่วมในกิจกรรมงานครั้งนี้ต้องถือว่าเป็นการพลาดโอกาสสำคัญที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ เเพราะนับจากนี้ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่เราจะมีกิจกรรมงานเฉลิมฉลองอย่างเช่นเช่นวันนี้อีกนะคุณโยมนะนั่นก็ต้องบอกก็ต้องขอบอกว่าผู้ที่มีโอกาสได้มาบวชสมโภชนะได้มาบวชสมโภชในการเฉลิมฉลองสาราการประเรียนในครั้งนี้นะต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่มีบุญนะมีบุญมีบารมีมีศรัทธานะถึงได้มาบวชในพระพุทธศาสนา บวชก็ไม่บวชธรรมดานะคุณโยมบวชในวาระที่สำคัญบวชในวาระสำคัญสำคัญชะไหนเออสำคัญชะไหนสำคัญตรงที่ ที่วัดอุดรของเรามีงานพิเศษมีงานมหามงคลมีงานที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นมหากุศลในการเฉลิมฉลองศาลาการประเรียนเนอะศาลาการประเรียนสำคัญชะไหนเขาบอกไว้เนอะสำคัญ ศาลาการประเรียนนี้ ลำดับตามอายุนะซึ่งอาตมาภาพก็จะประกาศนะแล้วก็ให้นั่งไล่ตามอายุนะคุณโยมนะเออเออนาคตนที่หนึ่งนาคอมรินทร์อินทรีย์ จ้าไล่จากที่ทางทิศตะวันตกนะเออตอนนี้จะมีผู้ใหญ่นะผู้ใหญ่สนของเรากำกับนาคอมรินทร์ นาคอมรินทร์อันดับที่หนึ่งอันดับที่สองนาคสมบัตินะอันดับที่สามนาคคม คมสันลินไทยสงฆ์ เออองค์ที่ตนที่สาม เออนาคคมสันลินไทยสงฆ์ นะเออฤทธิ์ไทยสงฆ์ เออนาคคมสัน เออ รูปที่สี่นาคคมกริต เออ รูปที่ห้านาคสรัญยู รูปที่หกนาคณัฐพล รูปที่หกนาคณัฐพล
นัทพลอยู่ไหนมายัง ไหนนะนัทพลนัทพล
นาคณัฐพลสุทธิสา รูปที่เจ็ดนาคพัชระ
พัชระอยู่ไหนยกมือ
ทวีชาติ
พัชระมายัง
รูปที่แปด นาคทศพล นาคทศพล รูปที่เก้านาคสราวุธ รูปที่สิบนาคพานุเดช
พานุเดช
นาคพานุเดชรูปที่สิบ
พานุเดชมายัง
พานุเดชมายังครับพานุเดช
รูปที่สิบ นาคที่สิบเอ็ดนาคอดิศักดิ์ อินทิโช
พ่ออยู่ไหนพ่อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ให้นาคมา
นาคอดิศักดิ์ รูปที่สิบสอง นาคจักรพงศ์
จักรพงศ์
ประจำที่ ประจำที่ สิบสาม นาคพลวัฒน์
พลวัฒน์พลวัฒน์
สิบสี่นาควุฒิไกร เลไทยสงฆ์ สิบห้านาคณ รัฐวัฒน์ภูศรี อันดับที่สิบหกนาควิชาการ
วิชาการอยู่ไหน
ไอ้ดูแล้วสินางวิชาการมายัง
วิชา
วิชาการงามดี
มายัง
มาแล้วมาแล้ว
สิบเจ็ดนาคสมชายงามดี
งามดีมายังครับ
วิชาการอยู่ไหน
อ้าวผ่าน
สิบแปดนาคธนันชัยเปียกไทยสงฆ์
ธนชัยสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสมชาย
สมใจงามดี
ยังยังนี่เนี่ยสองอันเนี่ย
สองอัน
ยังยังกันมา
วางไว้
เปียกแล้วหอดเปียกให้สูงแล้ว
เปียกเปียกนี่ใส่เปียกมา
สิบเก้า นาคอภิวัตร จันสุพัฒน์
อภิวัตรอยู่ไหนมานั่งนี่มา นั่งลง
นาคสุวรรณอินกอง
ยี่สิบนาคลุงสุริยามูลไทยสงฆ์
สุริยา
อ่า สุวรรณอินกองนะ
นาคมงคล จันดาหัวดง นาคสตาวุธสิงหา
อยู่ไหนมายัง มาข้ามไปก่อนยังไม่เห็น
นาคนิติธรคำเพียร
นิติพร
นิติกรมายังนิติกร
ท่านมาท่านมาครับ
นาคยศรันวิ รัตน์
นิสลันนิรัตน์ นิสลันมายัง
นาคทิติพันธ์ พรพงศ์
นิติพันธ์พรพงศ์มายัง
มาแล้วมาแล้วต่อเลย
นาคนราภพสิงหา
นาราภพสิงหา
แม่ผมยางมา
เราเป็นหยังเจ้านั่งไว้
นั่งไว้นั่งไว้
นาคคันชิต ยมไทยสงฆ์
ผู้ใหญ่บ้านนั่ง
วันนี้นั่งต่ำ
นาคนฤนาถดีมาก
นั่นนี่นะ อยู่ไหน
บวชแล้ว
นาคกิตติพงษ์หยาดไทยสงฆ์
สวนอินกองเลยครับ
กิติพงศ์
สวนอินกองไหม
หาดให้สูงไอ้บ้านน้อยแม่
ขาดขาดขาด ขาด ขาดไทยสงฆ์